สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ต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 นะครับสำหรับคนที่ใช้ในระบบเติมเงินนะครับอินเทอร์เน็ตในระบบเติมเงินตัวใหม่ที่กำลังมาแรงกันอยู่ในตอนนี้นะครับกับค่าย TOT Mobile นะครับ TOT Mobile หรือ NT Mobile นะครับ ตอนนี้ TOT เขารวมกับ CAT กลายเป็นบริษัทของโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับหรือตัวย่อว่า NT นะครับหรือที่เราเรียกกันในชื่อเดิมก็คือ TOT นะครับเมื่อก่อน TOT กับ CAT เขาแยกกันทำนะครับเดี๋ยวนี้เขารวมกิจการกันแล้วนะครับเขารวมธุรกิจก็รวมกิจการกันนะครับกลายเป็น NT หรือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ วันนี้แนะนำซิม TOT Mobile นะครับซึ่งซิมนี้ หาซื้อได้ หลักๆก็ที่ศูนย์บริการ TOT ทุกสาขานะครับและก็ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อขอซื้อกันได้เช่นกันนะครับเลือกเบอร์ได้นะครับราคา350 บาทซื้อมาแล้วนะครับ350 บาทนี้รวมค่าจัดส่งแล้วรวมทั้งค่าอินเทอร์เน็ตแล้วรวมทั้งค่าลงทะเบียนแล้วนะครับรวมค่านู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ350 บาทนะครับเลือกเบอร์ดูเบอร์ได้นะครับกับเน็ต TOT Mobile นะครับเบอร์ใหม่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้น TOT Mobile ในระบบเติมเงินนะครับซึ่งการเติมเงินก็เติมจากตู้บุญเติมได้นะครับหรือจะเป็น ผ่านแอปบัญชีธนาคารต่างๆก็สามารถเติมได้นะครับ TOT Mobile นะครับหรือร้านมือถือบางร้านนะครับก็สามารถที่จะเติมเงิน TOT Mobile ได้เช่นกันนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับสำหรับการเติมเงินนะครับ กดสมัครใหม่ทุกๆครั้งนะครับมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับกับเน็ตความเร็ว4 เมกะบิต per sec นะครับเน็ตไม่อั้นเน็ตอย่างเดียวเน็ตเน้นๆเน็ตไม่ลดความเร็วนะครับ4 เมกะบิต per sec 70 บาท 30 วันนะครับขอย้ำว่า70 บาท4 เมก 30 วันนะครับ4 เมก 70 บาท 30 วันนะครับกดดอกจัน1812ดอกจัน70สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับคุณไปซื้อซิมนะครับคุณซื้อซิมมาเขารวมค่าเน็ตในเดือนแรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดือนแรกเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเอามาใส่ซิมเอามาใส่เครื่องก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนเดือนที่2เป็นต้นไปก็กดสมัครนะครับเราต้องกดสมัครใหม่ทุกๆเดือนนะครับเติมเงินเข้าไปปุ๊บแล้วกดสมัครนะครับ ส่วนความเร็ว10 เมกะบิต per sec นะครับ100 บาท 30 วันขอย้ำว่า10 เมกะบิต per sec 100 บาท 30 วันเท่านั้นนะครับถูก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 มากๆนะครับกับเน็ต TOT Mobile ในระบบเติมเงินนะครับกดดอกจัน 1812 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่นดีๆ ที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ กับโปรเน็ตเปิดเบอร์ใหม่ TOT ในระบบเติมเงินในเครือข่ายค่าย TOT Mobile นะครับ สัญญาณครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับ ในระบบ 4G นะครับ มือถือรองรับในระบบ 4G เล่นได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามือถือของใครนะครับ รองรับในระบบ 3G อยู่อย่างเดียวนะครับ 3G เนี่ยก็ได้ในเขตบางพื้นที่นะครับ มันมีทุกจังหวัดเลยครับ ในตัวเมืองใหญ่ๆนะครับ 3G เนี่ยใช้ได้ในตัวเมืองในตัวอำเภอนะครับ 3G ใช้ได้ แต่ถ้าเป็น 4G เนี่ยครอบคลุมประมาณ 90% ของทั่วทั้งประเทศนะครับในระบบ 4G เพราะว่าเขาหลักๆเนี่ยเขาจะใช้รู้สึกจะเป็นเสาของ DTAC นะครับแล้วก็ AIS ในบางส่วนนะครับ จากที่ผมได้ยินคร่าวๆมานะครับ ว่าเขาใช้เสาของ DTAC ในบางส่วน แล้วก็ใช้ เสาของ AIS ด้วยในบางส่วนนะครับ DTAC เป็นหลักแต่ AIS บางส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็รู้สึกเขาจะมีการพัฒนาให้มาเป็นใช้เสาของ CAT นะครับ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะครับเขาก็จะพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ โปรโมชั่นนี้อยู่กันยาวๆนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ 1 ปีนะครับ อันดับแรกเลย 1 ปีอยู่กันยาวๆก่อน 1 ปี อันดับแรกเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกมีแนวโน้มว่าเราจะอยู่กันนานเป็นหลายๆ ปีนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าซิม ไม่เสียซะก่อน หรือถ้าบริษัทเขาไม่ยกเลิกโปรโมชั่นนี้ซะก่อนนะครับเขาอยู่กันยาวๆแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆแหละ1ปีขั้นต่ำนะครับ อยู่กันไปยาวๆเหอะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราโทรเราเสียค่าเงินในการโทรต่างหากนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียว เน็ตไม่อั้น เน็ตคุ้มๆ เน็ตเน้นๆนะครับ4 เมกะบิต per sec 70 บาท 30 วันถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ค่ายอื่นไม่มีนะครับ ค่ายอื่นไม่มีโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้นะครับ ค่ายอื่นไม่กล้าทำนะครับ ดีมากสุดก็2 เมก 120 บาทแถมโทรฟรีทุกค่ายเป็นโปรใต้ดินซะด้วยนะครับสำหรับค่ายอื่นที่เขาทำกันอยู่นะครับต่ำสุดก็คือ 120 นั่นคือที่เขาทำกันอยู่สำหรับค่ายอื่นๆนะครับ แต่ TOT Mobile เราให้ 4 เมกะบิต per sec 70 บาท 10 เมกะบิต per sec 100 บาท 30 วันนะครับ เล่นเน็ตกันแบบยาวๆ คุ้มๆ 30 วันกันเลยทีเดียว เอามาใส่hotspot สบายนะครับสำหรับโปรโมชั่นเน็ตในความเร็วราคานี้นะครับเชียร์ครับเชียร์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 อยากให้ใช้อยากให้ลอง อยากให้ ได้มาทดสอบกันดูนะครับ โปรโมชั่นเน็ตของ TOT นะครับ หาซิมได้ที่ศูนย์บริการ TOT ทุกสาขาครับ ซิมแจกฟรี จ่ายค่าเน็ต จ่ายค่าเน็ต จ่ายค่าเน็ตอย่างเดียวนะครับ ซิมแจกฟรี แต่ถ้าท่านติดต่อไปที่เพจร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ค่าซิม 350 บาทเบอร์มงคลนะครับ ค่าซิม 350 บาทเบอร์มงคล เบอร์สวย ลงทะเบียนฟรีนะครับ แล้วก็ เน็ตฟรี 1 เดือนนะครับขนส่งฟรีนะครับ350 บาท รวมเสร็จเบ็ดสรรพเรียบร้อยนะครับจ่ายเงินให้เขาสำหรับที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเพจนะครับค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับนี่ครับค้นหาใน Facebook SARAWUT COMPUTER นะครับหรือจะค้นเป็นภาษาไทยก็ได้สราวุธคอมพิวเตอร์สตูลสาขามะนังนะครับเขามี 3 สาขา แล้วแต่เราจะติดต่อเขาสาขาไหนนะครับหลักๆเขาจะอยู่ที่สาขามะนังนี่คือหน้าเพจของเขานะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สาขามะนังนะครับจังหวัดสตูลที่เราสามารถที่จะติดต่อขอซื้อซิม TOT Mobile ได้นะครับติดต่อไปได้เลยนะครับที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ จังหวัดสตูลสาขามะนังนะครับสาขาควนกาหลงติดต่อได้สาขาละงูติดต่อได้นะครับนี่คือ โปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับอยากให้ใช้อยากให้ลองผมได้ลองใช้แล้วนะครับบ้านผมมันมีแค่ 4G 3G ใช้ไม่ได้นะครับ 3G มาไม่ถึงบ้านผมนะครับผมก็เลยโทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับเพราะว่า 3G มันเป็นตัวโทรนะครับแล้วก็เล่นเน็ตได้ด้วยนะครับ 3G แต่บ้านผมมี 4G มันดีกว่านั้นนะครับ 4G นะครับแต่ 4G เนี่ยโทรไม่ได้นะครับเล่นเน็ตได้อย่างเดียวยาวกันไปเลยครับผมดูทีวีออนไลน์เล่น YouTube ที่ดูรายการสดนะครับโอ้เปิดทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ10ประมาณ12ชั่วโมงวันหนึ่งอ่ะผมทดสอบอยู่หลายวันแล้วทุกวันนะครับตั้งแต่ได้ซิมมาก็โซโล่กันเลยนะครับกับโปรโมชั่นเน็ตตัวนี้ สุดยอดนะครับเน็ตไม่กระตุกครับ แล้วก็ผมทดสอบขับรถดู รายการสดทีวีออนไลน์สดๆนะครับก็ขับรถในพื้นที่ของ ในจังหวัดนะครับข้ามอำเภอ ก็ไม่มีกระตุกครับ สุดยอดนะครับ TOT Mobile นะครับค่ายไม่ดังนะครับโปรไม่ดังแต่แรงนะครับโปรไม่ดังแต่แรงเน็ตแรงมากๆนะครับอยากให้ลองกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้กันน้อยก็ได้นะครับเน็ตก็เลยดีมากๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้กันเยอะอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่อันนั้นคืออนาคตข้างหน้าแต่เขาก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับกับโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed เน็ตอย่างเดียวเน็ตเน้นๆเน็ตถูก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 นะครับกับ TOT Mobile โดยTOT ในระบบเติมเงินนะครับเติมเงินก็ง่ายนะครับเติมเงินผ่านแอปธนาคารได้นะครับเติมเงิน ที่ตู้บุญเติมนะครับก็เติมได้นะครับหรือจะไปเติมที่ร้านมือถือบางร้านก็เติมได้นะครับ นี่คือการให้บริการที่สะดวกนะครับแล้วก็เวลามีปัญหาโทรไปที่ call center 1777 call center 1777 นะครับ พนักงานรับสายเร็วมากนะครับไม่ต้องรอสายเหมือนค่ายอื่นนะครับค่ายอื่นรอสายกันเป็นครึ่งชั่วโมงแต่ TOT Mobile Call Center 1 นาทีได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับผมการันตีนะครับผม ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ดีจริงไม่แนะนำนะครับ ไม่ดีจริงไม่แนะนำนะครับสำหรับโปร ทีโอที Mobile เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเน็ตอย่างเดียวเน็ตเน้นๆนะครับ4 เมกะบิต per sec 70 บาท 30 วัน กดดอกจัน 1812 ดอกจัน 70 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ 10 เมกะบิต per sec นะครับ 100 บาท 30 วัน กดดอกจัน 1812 ดอกจัน 100 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ ขอย้ำว่ากดสมัครใหม่ทุกๆเดือนนะครับ กดสมัครใหม่ทุกๆ 30 วันนะครับ ไม่ต่ออัตโนมัติ เหตุผลที่เราไม่ต่ออัตโนมัตินะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าไม่อยากจะใช้แล้วในเดือนต่อไปนะครับ ไม่ต้องเสียเงินให้เสียเวลานะครับ ลูกค้าอยากจะใช้ก็ค่อยเติมเงินเข้าไปแล้วก็กดสมัครกันได้เลยนะครับ ให้ลูกค้าเลือกกดสมัครได้ทุกๆ 30 วันนะครับ ไม่ต่ออัตโนมัตินะครับ จากที่รู้ๆมาจากที่ผมใช้มานะครับ ไม่ต่ออัตโนมัติกดสมัครใหม่ทุกๆ ครั้งเมื่อเราอยากจะใช้นะครับ หาซื้อมาติดมาใช้มาทดสอบมาทดลองกันได้นะครับ ใส่ในมือถือปล่อยเป็น Wi-Fi Hotspot ได้ทั้งบ้านนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับเน็ต ทีโอที Mobile ภูมิใจนำเสนอนะครับ ภูมิใจนำเสนอบอกแล้วไม่ดีจริงไม่แนะนำนะครับ ผมทดลองใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าจอก่อนนะครับ นี่ครับ ให้ดูหน้าจอนะครับ ทีโอที Mobile แวบลงมาครับ นี่ครับ ทีโอที Mobile นะครับ ขอย้ำว่าใช้ได้จริงนะครับ มือมันอาจจะกระดุกกระดิกนิดนึงนะครับ ทีโอที Mobile เอาครับนี่ครับ ทีโอที Mobile บ้านผมเป็นสัญญาณ 4G นะครับ 4G เล่นเน็ตได้อย่างเดียวนะครับ 3G ไม่มีผมก็เลยโทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับ นี่คือให้ทุกท่านได้ชมกันแบบสดๆนะครับ แบบสดๆตอนอัดคลิปณตอนนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ผมเปิดให้ดูเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับนะครับ ขึ้นสัญญาณ ทีโอที Mobile นะครับ แล้วก็เครือข่ายฝั่งนี้เป็นเครือข่ายนะครับ ฝั่งนี้เป็นเครือข่าย 4G นะครับ เปิดขึ้นมาครับ โอเคครับ ผมเข้า YouTube นะครับ ไหนล่ะ ผมเข้า YouTube นะครับ ผมขออนุญาตเข้า YouTube นะครับเข้า YouTube ดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ นี่คือดูทีวีออนไลน์ ผมใช้แอปนี้ในการดูทีวีออนไลน์ของ PSI นะครับ ให้เครดิตเขาสักนิดหนึ่ง PSI แล้วเข้า YouTube นะครับเข้า YouTube นะครับผมดู Top News นะครับ Top News Top News ผมดูข่าวการเมืองนะครับ คนรักสถาบันนะครับ ผมเป็นคนรักสถาบันเนี่ยรายการสดๆนะครับ Top News
วิกฤตรอบใหม่
มีโฆษณาอีกแล้ว
จะอยู่ที่นานแค่ไหนไม่มีใครรู้
YouTube มีโฆษณาอีกแล้วนะครับ
แต่อย่าเสียความมั่นใจ
ข้ามโฆษณาไปนะครับ
ไล่มาจนกระทั่ง
นะครับ เห็นไหมครับนี่สดๆนะครับสดๆสดๆนะครับสดๆเอา
ถึง วันที่ 9 พฤษภาคม นะครับ ถัดมา 9 พฤษภาคมเนี่ยมีการระดมใหญ่
สดๆ เอาสดๆนะครับ 4G
ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าระดมใหญ่เพื่อเผด็จศึกครั้งสุดท้าย
ของ TOT Mobile นะครับ นะครับ 4G TOT Mobile นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งให้ดูกันสดๆนะครับว่า TOT Mobile นะครับนั่นไงนะครับ TOT Mobile นะครับบันทึกคลิปนะครับบันทึกคลิปวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเวลา 12.40 น. TOT Mobile นะครับนี่คือโปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับหาซื้อซิมได้ที่ศูนย์บริการ TOT ทุกสาขานะครับหรือติดต่อไปที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับก็สามารถติดต่อกันได้เช่นกันนะครับ search หาใน Facebook กันได้เลยนะครับ นะครับนี่คือหน้าเพจนะครับนี่คือหน้าเพจของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์นะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ